เขาจะมีเซอร์ไพรส์อุ๋งวันนี้เป็นของขวัญปีใหม่ อุ๋งจะต้องดีใจแน่นอนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ย
ไปกันเถอะ
ไปกัน เฮ้ยอุ๋งที่พาเขามาฉีดฟิลเลอร์ปะเนี่ย ไม่ต้องหรอกนะเขาหล่อจะแย่อยู่แล้ว
อุ๋งเรื่องหลงตัวเองเนี่ย number one มากเลยนะ อย่าลีลาเยอะมาเข้ามา นี่เขาไม่ได้พาอุ๋งมาทำหล่อทำสวยเพราะทุกวันนี้เขาแยกอุ๋งกับลีมินโฮไม่ออกแล้วอะ
แล้วพามาทำไมเนี่ย
เขาว่าพาอุ๋งมาฉีดวัคซีน
วัคซีนโควิดปะเนี่ย
วัคซีน HPV หรือวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก
อุ๋ง
ฮะ
มดลูกเขาก็ไม่มีรังไข่เขาก็ไม่มี มีแต่ไข่เพียวๆเนี่ยยังต้องฉีดอยู่อีกไหมเนี่ย
น่าเกลียดนี่อุ๋งเขาจริงจังนะต่อให้ไม่มีมดลูกเนี่ยวัคซีน HPV เนี่ยสามารถฉีดได้ทุกเพศทุกวัยเลยเพราะว่าไวรัสเขามีหลายสายพันธุ์และถ้าเกิดว่าร่างกายได้รับเชื้อแล้วเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งกับอวัยวะอื่นๆในร่างกายได้ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งองคชาตมะเร็งทวารหนัก มะเร็งปาก มะเร็งลำคอ
พอละไปพาเขาไปฉีดกันละไป
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหน
เอ้าไปฉีดที่โรงพยาบาลไง
นี่อุ๋งอะเอามากเลยนะสมัยเนี้ยวัคซีน
อ่ะ
HPV เนี่ยสามารถฉีดได้ที่คลินิกเสริมความงามแล้ว
โอ้จริงปะเนี่ย
โอ้ทั้งง่ายทั้งสะดวกรวดเร็ว
อ่ะ
พร้อมไหม
พร้อม
โอเคถ้างั้นเราไปฉีดวัคซีนคู่
โอ้
รัก
ไปฉีดวัคซีน
เดี๋ยวขอโทษนะคะมาฉีดวัคซีน2คนค่ะ
ผมเดี๋ยวเขาฉีดให้ปะ
เฮ้ยโอ้เดี๋ยว เข็มใหญ่ปะ
คนนี้
เข็ม
ใช่
เล่นไม่รู้เรื่องคุณหมอได้อธิบายว่าไวรัส HPV หรือ Human Papilloma Virus เนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญของมะเร็งหลายชนิดโดยเฉพาะมะเร็งปากมดลูกแล้วเชื้อ HPV เนี่ยสามารถติดต่อกันได้ทางเพศสัมพันธ์หรือการสัมผัสเชื้อบริเวณเนื้อเยื่ออ่อนซึ่งคนทั่วไปทั้งผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยนะมีโอกาสติดมากถึง 80% เลยและเมื่อติดเชื้อแล้วและร่างกายไม่สามารถจะกำจัดเชื้อออกไปได้เชื้อก็จะแฝงอยู่ในร่างกายของเราเฉลี่ย 10-20 ปีโดยที่ไม่แสดงอาการพอเวลาผ่านไปเราอายุมากขึ้นโรคมะเร็งก็มาตามรังควานเลยจ้า
ถ้าอย่างเงี้ยก่อนฉีดอ่ะผมก็ต้องตรวจภายในก่อนนะสิไม่เอานะเขาไม่ให้ตรวจเขาหึงหมอ
โอ้พอแล้วนี่คุณหมอก็เป็นผู้หญิงเนี่ย แต่เขาอ่านมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่อายุมากแล้วหรือเคยผ่านการเย่เย่มาแล้วเนี่ยคือไม่ต้องตรวจภายใน
อ่ะ แหมเขาก็หยอกอุ๋งเล่นนะ โอ
แต่อุ๋งมันจะมาหึงคุณหมอผู้หญิงไม่ได้ปะ
้ แต่ดีนะยุคนี้สมัยนี้เราสามารถฉีดวัคซีน HPV เนี่ยได้ที่คลินิกเสริมความงามได้เลยไม่ต้องไปวุ่นวายไปโรงพยาบาลให้มันแบบ
ทำบัตรเนาะ
ใช่ ดีมากเลย
เนี่ยอย่างเขามาเนี่ยเขาก็ทำสวยเสร็จปุ๊บก็ฉีดวัคซีน HPV
เออ โอ้ย
ได้ทั้งสวยได้ทั้งสุขภาพดีโอ้ยแต่มีข้อแม้นะ
ใช่ ยังไง
วันที่มาฉีดวัคซีนเนี่ยร่างกายของเราต้องไม่เจ็บไข้ได้ป่วยใดๆและที่สำคัญก็คือต้องห่างจากการฉีดวัคซีนโควิด -19 อย่างน้อย2 สัปดาห์
เดี๋ยวนะอุ๋งเมื่อ3 วันที่แล้ว
โอ้
เขาเพิ่งไปฉีดวัคซีนโควิด -19 มา
โอ๊ยอุ๋งอดฉี
โอ้ยอดฉีดเลยอะดิ
ด
แต่ไม่เป็นไรครับหมอเดี๋ยวฉีดพี่ yae ก่อนเลยครับ
แหม
ได้ค่ะคุณแย้
กลัวเข็มเหรออุ๋งแหม คุณหมอคะ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกอย่างนี้แสดงว่าต้องฉีดที
ไม่ใช่ค่ะคุณ
่
yae แค่ที่แขนค่ะคุณ yae ใจเย็นๆนะคะแค่นิดเดียวค่ะนิดเดียว
โอ้
มานี่มานี่เลย
โอ้ เขากลัวเข็มมาก
กลัวอะไรอยากเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือไงมานี่เลยมานี่มานี่มา
จะเจ็บไหม คุณหมอได้อธิบายเพิ่มเติมว่าวัคซีน HPV นอกจากจะฉีดได้ทุกเพศทุกวัยแล้วยังสามารถฉีดได้ในเด็กที่อายุ 9 ขวบขึ้นไปได้เลยไปจนถึงอายุ 45 ปีซึ่งในเด็กนะคะจะฉีด 2 เข็มส่วนผู้ใหญ่จะฉีด 3 เข็มตามเวลานัดของทางคลินิกได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ไม่
ไม่เจ็บ
ไหวแล้วไปลงก่อนนะ เล่นไม่รู้เรื่อง แล้ววัคซีน HPV เนี่ยเขามีให้ฉีดที่เดอะคลินิกทุกสาขาเลยนะโปรโมชั่นเด็ดๆก็เพียบลองถามที่ช่องทางการติดต่อของเดอะคลินิกได้เลยเนี่ยฉีดเสร็จก็เดินห้างช้อปปิ้งกินข้าวชิวๆต่อได้ไม่ตุยเย่ช่างง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วจริงๆคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับการที่จะต้องเสี่ยงต่อโรคมะเร็งในอนาคต
ขนาดโบท็อกฟิลเลอร์ปีนึงยังเติมทีละครั้งสองครั้งเลยแต่เนี่ยวัคซีน HPV เพื่อสุขภาพเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน
เนี่ยดังนั้นเราจะต้องจัดให้วัคซีน HPV นะคะเป็น checklist ส่งท้ายปีเก่าแบบเป๊ะปังอลังเวอร์นะคะเราจะได้อยู่กับคนที่เรารักนานๆไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะ รักอุ๋งนะ
อยู่กันไปนานๆนะ
ฉีดยัง เอ๊ะน่ารัก